นอนสบายปะ นอนดีๆ ขยับขึ้นไปดีๆไหลลงมาแล้ว ขยับขึ้นไป
ปัญหาเรื่องรูปร่างของเจ้าจ๋าน่ะเหรอคะ มีมาตลอดค่ะ ตั้งแต่เข้าวงการแรกๆก็จะ
<laughs> หล่นแล้ว
มาก็น้ำหนัก
ขยับขึ้นไปดีๆอะลูก
กิโลเนี่ยเหมือนจะตัวเล็กนะคะ แต่ว่ามีไขมันสองส่วนอย่างเช่น
อึ๊บ <laughs>
ต้นแขนต้นขาเฉพาะช่วงเอวหน้าท้อง
หล่นแล้ว ขยับขึ้นไปดีๆ
เยอะมาก จริงๆก็จะไม่ชอบเลยเวลาที่เราทานน้ำทานขนมทานทุกอย่างมันก็จะมีพุงออกมานิดนึงแล้วลดยากมากเลยตรงเนี้ยแต่ว่าโอนาบิชาโฮมมี
เอาเอาอุ๊บ หล่นเลย อือ
V-Shape ค่ะ เม็ดเจาะตัวนี้สามารถจะกระชับสัดส่วนโดยเฉพาะพุง ต่อไปพุงก็จะหาย
หมดยังนม
เม็ดเนี่ยมันจะเรียงกันเป็นรูป V
กินหมดยัง
ไหนเรียงตรงช่วงเอวบริเวณเนี้ยค่ะ กระชับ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 
กินหมดยังครับ
พวกนี้จะดึงขึ้น
อะไร เฮ้ยไงหลัง นอนกินนะขึ้นไปนอนบนเปลสิลูก อ่ะน้องร้องแล้ว เออ เอ๊ะ เอ้ย หมอนน้องก็จะเอา จ๋าอ๋อ หนูจะนอนเหรอ อ่าหมอนะไป
สวัสดีครับ นี่คือจอกีฬาชัดกับผมพีรพลครับ ทุกวันจันทร์คุณผู้ชมครับแน่นอนครับลีกสูงสุด
ดีเอโก้ดีเอโก